สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันนี้วันที่สิบสาม <laughs> สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับห่างหายจากการเล่าข่าวไปประมาณวันสองวันทุกคนก็ถือว่าวันสองวันไหมตั้งแต่วันที่สิบเนาะหรือว่าตั้งแต่วันที่เก้าวะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็คือนี่แหละครับอย่างที่ทุกคนอาจจะได้เห็นในบ้านฟ้าบ้านแดงเนาะนั่นก็มีโอกาสได้ลงใต้ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปที่อำเภอดอนสักแล้วก็ข้ามฝั่งไปท่องเที่ยวที่เกาะสมุยเนาะไป รื้อฟื้นบรรยากาศเก่าๆหลังจากที่เคยไปทำข่าวมาเกือบๆอาทิตย์ทุกคนแล้วก็ไปซึมซับกันตรงไหนอะไรยังไงตั้งแต่ช่วงโควิดนั่นแหละแล้วก็ตั้งแต่ช่วงฟื้นโควิดอะไรประมาณนี้แล้วก็เดินทางไปท่องเที่ยวหลายๆอย่างไปไดหมึกไปตกปลาก็อย่างที่เคยเห็นกันในคลิปเนาะหรือว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นก็อาจจะเล่าเท้าความหน่อยว่าน่อนหายไปไหนมา สองสาม วันนี้ก็คือนี่ครับลงใต้ไป จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปเที่ยวงานชักพระด้วยก็ถือว่าเป็นวันหยุดที่ได้ใช้ชีวิตกันอย่างดุเดือดเผ็ดมันมากๆทุกคนนี่ก็คือถึงกรุงเทพมหานครอาบน้ำอาบท่าแล้วทุกคนตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ สี่ห้า ทุ่มก็ถือว่าขับรถมาประมาณสัก กี่ชั่วโมงอ่ะสิบสองชั่วโมงทุกคนรถมันติดนิดหน่อยในช่วงเข้าประจวบคีรีขันธ์อะไรประมาณนี้ก่อนที่จะเข้าประจวบเนาะมันมีการซ่อมทางกันในส่วนของภาคใต้ขับไปขับมาทุกคนถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ภาคใต้ก็น่าจะรู้ว่าซ่อมทางแล้วมัน มีทางเดียวอ่ะมันไม่สามารถที่จะเป็น เรื่องเมียงเลี่ยงเมียง <laughs> เลี่ยงเมียงได้เรื่องเลี่ยงเมืองโอ้ย <laughs> ไปอยู่ใต้มาสามวันนี่ทองแดงเลยนั่นแหละประมาณนี้ทุกคนก็ถือว่าขับรถกันมาประมาณสิบสองชั่วโมงก็ออกจากนู่นเก้าโมง เก้าโมงครึ่งนั่นแหละสิบเอ็ดโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงมาถึงนี่ประมาณ สาม สี่ ห้าทุ่มก็อาบน้ำอาบท่ากันแล้วก็อย่างว่าแหละครับอย่างที่นอนเปิดหัวคลิปไปอย่างที่นอนตั้งหัวข้อคลิปไปนั่นก็คือโอ้โห กลับมาก็เจอดีเลยทุกคนไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะทำแบบนี้ ทำไมรู้ไหมครับแทนแทนแทน มาแล้วจ้าเสื้อพร้อมบัตรกฐินบัตรงานกฐินของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม้จะไม่ได้เดินทางไปทุกคนแต่ว่าก็นี่แหละครับได้มาอุดหนุนแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับพ่อเอกน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยในวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะก็หลายๆคนก็น่าจะได้รับของกันแล้วใช่ไหมนะครับสำหรับเสื้อ Limited Edition ที่ต้องใช้คำว่าไปสั่งรอบนี้ล็อตหน้าไม่มีแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นงานแบบสั่งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นงานประจำปีของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยก็คือ งานวันบุญกฐินใหญ่วันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นแหละครับอย่างที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการประชาสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้ก็คือเสื้อสีขาวส้มแล้วก็มีรูปรัตนาพรแบบบลักกักเลยสำหรับนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันสดๆเลยมะอื้อหือ กลับมาก็เจอดีเลย เลขเลขท้ายบัตรกฐินอะไรนะ <laughs> เอาเราแกะกันสดๆเลยนะครับสำหรับเสื้อกฐินของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ้านแพงบ้านแพง ได้อะไรบ้างเดี๋ยวนะเอาเสื้อก่อน นี่นั่นสั่ง เอ็กซ์ แอล ไปปกติก็ใส่เบอร์ L แหละทุกคนแต่ว่า หลังจากที่ น้องชายกลืนนั่นเข้าไปแล้วก็อ้วนขึ้นประมาณ ห้าโลสิบโลได้ทุกคนอุ้ยเสื้อโอเคนะเนื้อผ้าใส่นอนสบายแล้วก็ใส่ไปไร่ไปนาหรือว่าใส่ออกงานได้สบายเลยทุกคนเสื้อเนื้อผ้าดีมากนี่ข้างหน้ามีอะไรบ้างข้างหน้าบอกว่าสร้างบุญสร้างบารมีบุญกฐินแล้วก็โอ้โหอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตัวเบลเริ่มเลยนี่ข้างหลังก็จะมี สอง สองรูปนะครับทุกคนอ่ะอ่ะเห็นไหม <laughs> แล้วก็เขียนคำว่าอะไรวัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ แขนเสื้อก็จะเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ไม่มี เสียเสียดายเนาะน้องไม่ได้เซ็นจะเอาเดี๋ยวน้องมากทมรอบนี้วันที่ยี่สิบสี่นี้เนาะ อ่าโลตัสมินบุรีอะไรเงี้ยจะเอาไปให้น้องเซ็นให้สุดยอดมากทุกคน เนื้อผ้าโอเคมากอะแต่ว่านี่เราก็ได้ บัตรเลขท้ายอะไรเนี่ย <laughs> อุ้ยเลขสวยด้วยนะ เดี๋ยวโชว์เลยเผื่อพ่อพ่อแม่แม่หมานกัน อ่าจดครับจดครับจดครับอันนี้เลขของนนท์นะทุกคน ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่านี่แหละก็คือเป็นของที่ระลึกแหละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะสำหรับใครที่ไปหน้างานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันที่ยี่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่น้องก็ได้สติกเกอร์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยซึ่งก็ได้มาสี่ซาห้าอันแล้วแหละสำหรับสติกเกอร์เนาะส่วนนี้ก็คือสำคัญเลขอะไรเนี่ยศูนย์หนึ่งหกเก้าทุกคนศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหกเก้าเผื่อใครแบบมีโชคมีลาภกับน่อนเนาะ แต่ว่าก็คือนี่แหละเราก็สั่งมาแล้วก็สุ่มเลขมาไม่รู้ว่าจะได้เลขอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ก็คืองานประจำปีทอดกฐินสามัคคีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะทุกคนณวัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่นำโดยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ใช้ฉากเวทีของ สาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งจะบอกว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์กันอีกแล้วทุกคนหลังจากที่วันที่สิบเอ็ดเนาะนอนอยู่ใต้อะไรเงี้ยก็ได้มีการมอนิเตอร์ข่าวสารบ้านเมืองแหละข่าวสารบ้านเมืองในที่นี้ก็คือข่าวสารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละมีทั้งประเด็นดราม่ามีทั้งประเด็น โอ้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างน่าภาคภูมิใจก่อนอ่ะเอาเรื่องภาคภูมิใจก่อนแล้วกันก็คือประเด็นของ สาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์กันอีกแล้วหลังจากที่ปีแรกก็รู้สึกว่าว้าวแล้วทุกคนปีนี้ว้าวกว่าอีกเวทีแสงสีเสียงเนาะแล้วก็ชุด ทำการแสดงก็ถือว่าวัดโจกับเสี่ยนนท์กับเฮียหน่อยเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกันน่าดูทุกคนสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็หลังจากที่เปิด ฤดูกาลไปแล้ววันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าเจ้าการเจ้างานเจ้าภาพเนี่ยเนาะโทรกันกระหน่ำไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวรวมไปถึงนี่พอเปิดวงเสร็จเรียบร้อยคิวงานทัวร์กทมทุกคนต้นปีหน้า ห้าหกเจ็ด เตรียม ห้าหกเจ็ด มกราคม หกเก้า เนาะเตรียมใครอยู่ที่กทมเนี่ยก็เตรียมรับชมฉากแสงสีเสียงกันได้เลยก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะขึ้นมาทัวร์กทมแล้วส่วนประเด็นดราม่าประเด็นยโสธรหอมมืออุ๋งอิงใช่ไหมก็หลังจากที่ดราม่ากันมาสักพักหนึ่งเอาจริงๆแล้วแม่ของน้องผู้ชายอ่ะก็เข้ามาคอมเมนต์ในในเพจ Facebook นั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่าแบบขอโทษแทนลูกชายด้วยอะไรประมาณนี้ก็ยกโทษยกอะไรให้กันไปทุกคนเอาถือว่าก็เด็กน้อยมันมีความคึกคะนองอ่ะก็คือไหว้สวยนั่นแหละเอาจริงๆแล้วก็คือตามสเต็ปลูกชายทำลูกชายไม่เคยทำไม่ดีเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้น่าจะความคึกคะนองมึนเมาอะไรก็ว่าไปก็อย่างว่าแหละครับสังคมไทยอะไรอย่างเงี้ยให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันไปส่วนประเด็นน้องเบียร์ก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายเอาจริงๆแล้วก็อย่างที่บอสโจพูดก็ถูกทุกคนเอาจริงๆแล้วก็ก่อนหน้านี้เนาะอย่างที่เคยเห็นก็คือ เต้น เต้นเป็นร้องไม่เก่งมากบอสโจรับเข้าทำงานพอมี เอฟ ซี แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยก็โพสต์อะไรก็สักแต่ว่าจะโพสต์กับอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆแล้วก็คือให้กำลังใจทั้งบอสโจแล้วก็น้องเบียร์แล้วก็พี่บาสนั่นแหละทุกคนเรื่องประเด็นดราม่าเนาะในส่วนของเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั่นก็เข้าไปติดตามอ่าน แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะวิเคราะห์ออกมาแล้วแหละเอาจริงๆก็ น้องเบียร์ก็เป็นคน สไตล์แบบ เป็นตัวของตัวเองมาตั้งแต่แรกแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะด้วยความเด็กด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลยถือว่าก็ต้องปรับตัวเข้าหาผู้ใหญ่กันอีกเยอะเพราะว่าเราอยู่ในองค์กรใหญ่เนาะทุกคนแล้วเรามีโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ติดตามน้องเบียร์ก็ไม่ใช่น้อยอ่ะหลักแสนแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอจะโพสต์อะไรไปสักอย่างมันทำให้รู้สึกว่า ความน่าเชื่อถือของผู้บริหารมันลดน้อยลงหรือเปล่าในมุมมองของบอสโจยมนินทร์เนาะเอาจริงๆเต้นก็แค่ตักเตือนกันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วส่วนประเด็นที่เอามาโพสต์ตามหลังแล้วบอกว่าไม่ได้โพสต์ให้บอสโจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสถานการณ์มันใกล้เคียงกันขนาดนั้นบางทีผู้บริหารเขาก็อ่านออกแล้วว่าอะไรเป็นยังไงเพราะเขาผ่านโลกโซเชียลมาซะเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ก็ถือว่านี่แหละครับติดตามกันต่อไปแหละว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงสำหรับเรื่องนี้ส่วนเรื่อง ยโสธรก็ขอโทษคนยโสธรด้วยที่นั่นโพสต์แรงไปจริงๆในช่วงแรกๆเนาะแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็อาจจะเจาะจงไปที่น้องผู้ชายแหละแต่ก็อาจจะเหมารวมอะไรอย่างเงี้ยต้องขอโทษขออภัยคนยโสธรด้วยที่อาจจะใช้คำแรงไปอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือรักยโสธรเหมือนเดิมทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะให้กำลังใจทุกฝ่ายแหละเอาจริงๆแล้วก็คือเรื่องเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกแต่ก็พอเกิดขึ้นแล้วก็แก้ไขกันไปทุกคนแต่ เห็นสีหน้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคแน่นอนแต่ว่าน้องอ่ะก็คือศิลปินที่ไม่ค่อยตอบโต้อะไรอยู่แล้วอะไรประมาณนี้พอพอรู้ว่าไม่ตอบโต้ปุ๊บอ่ะก็อย่าทำเลยทุกคนมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเวทีไหนอะไรเงี้ยการให้เกียรติศิลปินเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดแล้วทุกคนจับมือเนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วอะไรประมาณนี้นอกจากจะแบบเว้ยทำไมผู้ชายศิลปินผู้ชายทำไมแม่ยกถึงหอมได้อะไรเงี้ยมันคนละ feel นะมันต่างกันนะเอาจริงๆแล้วอะแต่ก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เยอะทุกคนมาพูดถึงเรื่องเสื้อกฐินกันดีกว่าดีกว่าเดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูไหมเอาไหมเราลองนะ <laughs> แทนแทนโอ้โหใส่แล้วรู้สึกได้บุญเลยอะสวยนะใส่พอดีด้วยใส่แล้วรู้สึก <coughs> เป็นเป็นคนที่ได้บุญขึ้นมาทันทีเลยทุกคน <laughs> สำหรับเสื้อน้องสาวเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใส่สบายมากเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวถ่ายรูปลงแอปฟ้าให้กันดูนี่แหละครับก็คือสิ่งที่น่อนอยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้หลังจากที่หายกันไปสักพักหนึ่งเนาะก็ถือว่าพอกลับมาก็ได้รับของดีเลยก็คือได้บุญกันเลยทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำแบบนี้ได้ยังไงกับพี่ฮักอะไรประมาณนี้ก็เลยเอามาแซวกันแล้วก็หลายๆเรื่องราวเราสรุปกันไปในคลิปนี้ก็คือประเด็นหลายๆประเด็นนั่นแหละทุกคนพอใส่เสื้อแล้วไม่อยากจะพูดเรื่องดราม่าเนาะเพราะว่ามันรู้สึกว่าเราอิ่มบุญไปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วสำหรับงานกฐินถ้าเกิดว่าลางานได้เนี่ยอยู่หน้ารถแห่แล้วนะ <laughs> อยู่หน้าเวทีสาวน้อยแล้วนะแต่ว่าลางานไม่ได้ทุกคนอาจจะไปให้กำลังใจกันที่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนาะที่จะทัวร์กทมก่อนที่จะถึงวันถึงวันบุญใหญ่บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับประเด็นที่นั่นอยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้ไม่มีอะไรมากก็คืออยากจะมาสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นการรวมไปถึงหัวข้อที่นั่นตั้งไว้กลับมาก็เจอดีเลยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำแบบนี้รู้สึกว่าได้บุญได้กุศลกันสาธุไว้ก่อนแล้วก็เลขท้ายสามตัว <laughs> เอาไปขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์พี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ